ฝนธนสุนทรตัดสินใจไม่รับเชื้อเท่ห์ อุเทน หลังเคยคุยเตรียมบริจาคเชื้อให้เออุไรมนัสแฟนสาวหล่อล่าสุดทางด้านฝนธนสุนทรตัดสินใจไม่รับเชื้อเท่ห์ อุเทน หลังก่อนหน้านี้เคยคุยเตรียมบริจาคเชื้อให้เออุไรมนัสซึ่งฝนได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังถูกขอแต่งงานตนรู้สึกเขินมากขอบคุณแฟนคลับยอมรับและเปิดใจให้หลังจับมือพิสูจน์ความรักฝ่าคำครหายาวนานเกือบ 20 ปียอมรับยังมีกระแสด้านลบอยู่บ้างแต่ขอจดจำแค่เรื่องดีๆส่วนเรื่องการจัดงานแต่งงานนั้นทั้งคู่คิดว่าจะจัดงานแต่งเล็กๆริมทะเลหากสถานการณ์ดีขึ้น และล้มเลิก plan จดทะเบียนเอเป็นน้องบุญธรรมแต่ต่างฝ่ายต่างทำประกันชีวิตให้กันและกันแล้วและตัดสินใจไม่มีลูกแล้วขออยู่สองคนตายายไปจนแก่ซึ่งชีวิตบั้นปลายมองไว้ว่าจะทำการเกษตรที่สวนของเจเน็ตเขียวที่โคราชหรือที่ของแฟนคลับที่นับถือกันเป็นพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายนั่นเอง